สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ มากินขนมจีนน้ำยากับสาวบ้านนาเด้อ น้ำยาป่าค่ะ มื้อน้ำยาตีนไก่จ้า มื้อนี้ใช้มือบ่ได้ เสียดาย สาวบ้านนาบ่มักใช้ช้อนเด้ เพราะว่าใช้ช้อนมันบ่แซ่บจ้า มันบ่คือเฮาใช้มือเนาะ มื้อนี้มือเป็นแผลจ้า มื้อนี้ กินขนมจีน มันก็ดีดตาคนเนาะ ใส่ลูกชิ้นพร้อม กินขนมจีนมันต้องเอามือเนาะ มื้อนี้มือเป็นแผลจ้ะ แซ่บแฮง นัวค่ะ อันนี้บ่ต้องซอยใส่ กินจั่งซี้เลย แซ่บ ซอยใส่มันตักบ่ถึงเนาะ ขอให้นัวจ้ะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ข้าวปุ้นกะหยอด ตอนเฮาเฮ็ดน้ำยาเอา สาวบ้านนามักเอาใส่บักเขือเทศนำเด้ มันสิหวานจ้ะ มันสิหวาน หวานมะเขือเทศค่ะ มันจะดูอร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ เส้นใหญ่ๆ นัวๆ มากินกับสาวบ้านนาเด้อ